เก้า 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 ให้ตัวเดียวก่อนเด้อเก้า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 อีกเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
วันนี้มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าบ่มีเก้ามาหอมแก้มอีกคือเก่าท่าเลยอะสิท่าเลยนี่ถ้าเก่าบ่มีเหมารถมาหอมแก้มแม่น้ำนี้โลด
โอเค พี่น้องจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออเอาจำไว้จำช่วยกันนี่แหละ
เออจำซ้อยกัน
ถ้าถ้าบ่มีค่ารถแม่น้ำนี้สิเหมาให้
ใช่อืมแม่นี้ท่าหัว
อืม
<laughs> เพิ่นวาจั่งซั่นเด้งวดก่อนนี่
ตาอย่างเดียว หัวอย่างเดียวมีเก่าคือเก่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่น้ำนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
ศูนย์เก้าเต็มเต็ม
คนมีเงินมีคำเนี่ยเบิ่งกับออร่าเนาะ
เอ้ยออนไลน์เด้
เออ เ
ฮะ
เออมาออนไลน์ได้
ออ
เฮ็ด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 ออร่า
ศูนย์เก้า โอ้ยศูนย์เก้าเต็มเต็มแก้มนี่ไม่ได้มาหอมดอกบอกเลยงวดนี้ไก่ท่าอีก
อ่า โอ
ไม่ท่ายคือเขา
ไม่ได้หอม้ดอกค่ะท้าเลยไม่ได้หอม
สองงวดบ่ได้หอมแก้มอ่ะ
ใช่
งวดที่สามก็บ่ได้หอมมึงเขา
ใช่เพราะว่าปูเราหวงลูกเพิ่น
บ่
อืม
ถ้าว่าหอมแก้มนี่เราให้เลขยางไหมเขาปั๊บปั๊บเลยไก่
เอา
<laughs>
ลิ
กระถาตลอดทัศนะ
ท่าตีเออ
ท่าตลอดที่กระสัน
เออ
เราหยันเขามาหอม
เออ
เออแล้ว
แก้มลูกเรา
เออ
ปู่ย่าย่านมาหอมแก้มลูกสาวแล้วเนาะ
เออถ้าว่าหอมแก้มนี่เลขเขาเป๊ะเป๊ะเลยว่ะ
เออ
<laughs> ถ้าว่าถามว่าหอมแก้มนี่
แต่ไปนอกนี่เราก็ว่าสิบ่ให้ไปติ
แล้วว่าสิให้เลขตลอดจะไม่ให้ไปเราหยันมันมีคนดูแลเรา
ว่า อืม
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 เอา
ให้งวดนี้เมื่อพอใจกูให้งวดหน้าอีกแล้วบอก
แต่
ยายไปเรื่อยๆแล้วว่าสิให้ไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
แต่เราคอยเลขสิออกศูนย์เก้าเราบอกว่าเราไปกูอยู่กองสลากคนนี้
อืม
เราไปอยู่กองสลากเราไปยืนเฝ้าเลยให้ออกศูนย์เก้าเราไปยืนเฝ้าเลขได้ไหม
ครับ
ออกกองสลากไหมแล้วว่าให้ออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าวันนี้เราเลขตัวใหม่มาพร้อมเด้
อืม
อืม
เราเลขตัวใหม่มาเราไปเห็นมา
หมายก็จะเพิ่มออก
แมน
ครับ เอาเดี๋ยวมาเล่าเรื่องราวก่อนเนาะ บางคนก็เห็นคลิปแม่นำนี้
แมน
บางคนก็บ่เห็นศูนย์เก้าบางคนก็เห็นแต่
อืม
เอ้าทำไมให้หกเก้าสองให้หกเก้าเพิ่นก็เขียนเลขศูนย์เก้าอยู่ข้างล่างเด้อยู่กลางอะ
แม่น
แล้วก็บอกพ่อมป่าบอกอีก
เออ
ถ้าเลขศูนย์คือศูนย์เก้าเม็ดเดียว
ในคลิป ในคลิปแม่น้ำนี้ก็
ในคลิป
ใช่
บอกอยู่ว่า
ถ้า
เออศูนย์เก้าเม็ดเออ
ถ้าศูนย์มาก็คือศูน
เออ
ศูนย์เก้าให้เอาศูนย์เก้าเลยพวก
ย์เก้า เม็ดเดียว
ศูนย์เก้า
เอาศูนย์เก้าเม็ดเดียว
เออ พี่น้องก็
ถ้าว่าเลขศูนย์เก้านี่ก็มันเป็นเลขที่พี่กับน้องอยู่แล้วเนาะศูนย์หกกับศูนย์เก้า
ครับ
ผู้
บางคนมันก็เปิดเห็นมาบ่พอว่าเจอเนาะ
วันเปิดมาพ่อพ่อแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ผู้ผู้ว่าเห็นคลิปเพิ่นก็สิบ่เห็นนั่นล่ะ
อืมแล้วแต่ดวงเนาะ
เอองวดนี้ก็ให้พ่อสุผู้สุคนให้ได้หมานสุผู้สุคนแม่น้ำนี้บ่หวงดอกแม่นี้มาแบ่งปัน
อ่ะ
อืม
ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนถือน้ำพันกับแม่น้ำนี้นั่นล่ะค่ะ
ครับ
แก้นั่นเนี่ยเป็น
ก็อยากให้เอฟ ซี ถือทุกคนให้ได้ทุกผู้ทุกคนแม่น้ำนี้ก็มาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ
อืม แบ่งปัน
แม่น้ำนี้ก็ได้แล้วล่ะเลขในใจงวดนี้
บ่
แม่น
สิปล่อยเมื่อใด
สิปล่อย
มันมันมันอันพระมันชอบคนละบาทนี่บ่
อีกสองสามมื้อค่ะหนูสิปล่อยเด้อค่ะเด้อเอาเลขตัวเดียวไปก่อนบ้องวะนี่เอาเลขวิ่งไปบ่
ปล่อยก่อนอั้นก่อนเด้อ
หนูอ่านเด้อแล้วปล่อยไป
เหมาะ
บ่แม่นปล่อยก่อนลอกก่อนเด้อ
นี่อ่าน
เออปล่อยแล้วอันเลยเด้จะเพิ่มปล่อย
มีคนจะมีคนหลอกหลายบ่เหรอปล่อยไปแล้ว
โอ้ยเอาแล้ว
หลอกกันบ้านนะ
ลอกกันแล้วเลขแม่น้ำนี้เนาะ
<laughs>
แม่นี้แม่นเด้
ว่าแม่มีแม่นเด้วนะ
แต่ให้ฟังเด้อยามแม่น้ำนี้
เออ
<coughs> เฮ็ดปาก
ย้ำ ย้ำแม่นมันก็แม่น
<coughs> บ่แม่น
ย้ำถือมันก็ถือ
เออให้ฟังตอนที่ว่าเฮาพูดเด้อตามปากของเฮาเด้อสิออกตามปากเลย
อืม อืม
วันนั้นบอกว่าให้เอาศูนย์เก้าเม็ดเดียวเลยเด้มื้อนั้น ถ้ามาศูนย์คือศูนย์เก้าบ่ต้องไปซื้อศูนย์อื่น
เนี่ย
เอาศูนย์เก้าเก้าศูนย์แค่เม็ดเดียว
อืม
งวดที่ผ่านมาบางนั้น ยอดไปเบิ่งคลิปแม่มนี้เด้อสิว่าแม่มนี้บ่บ่เห็นบ่แม่นเด้น้อยนี้เบิ่งสิบรอบคลิปเจ้าของน่ะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่ตั้งหลายรอบเด้
ลางคนเพิ่นก็บ่เห็น
อืม
ก็
เพิ่นบ่เห็นก็คือว่าเพิ่นบ่
คือเพิ่นเปิดไปแล้วมันบ่เห็นเนาะ
มันบ่เห็นมันบ่สบ
ก็ถือว่าบ่มีบ่มีโชคบ่มีดวงนำกันอ่าผู้
บ่มีโชค
แต่ว่า
ผู้เห็นผู้ลางคนก็บ่บ่ซื้อ
อันนี้เฮามาแบ่งปันค่ะ
เออ
แบ่งปันด้วย
ก็บ่มีโชคคือคือเก่า
แบ่งปันแบ่งปันด้วยใจค่ะ
แม่น้ำนี้เพิ่นก็แบ่งปันด้วยใจนะครับเพิ่นก็บ่
เออ
จะให้
ได้เรียกร้องหยังจัก
อ่า
บ่ได้เรียกร้องหยังได้ให้
เทื่อเด้เนาะ
บ่
บ่เคยเรียกร้องหยังเด้แม่น้ำนี้นี่บ่เคยว่าอันนั้นอันนี้จักเทื่อ
ให้ด้วยใจ ให้ด้วยใจเลย บ่
บ่
มีแต่เฮาขอร้องแต่ว่าขอร้องแต่เรื่องงวดนี้
ขอร้อง
อัน เอฟ ซี โทรเข้าหาแอดมินหลายคอมเมนต์มาหลาย
อยากได้เบอร์โทรอะ
อยากได้เบอร์โทรแม่น้ำนี้แล้วก็อยากเข้ากลุ่มอยากเข้าไลน์อยากเข้าเฟซเข้าแบบใดเฮ็ดจังใดเพิ่นน่ะ
อ๋อเบอร์โทรเอาเบอร์โทรไปก่อนให้เบอร์โทรอยู่
ที่ขอร้องนี่งวดนี้
ขอลองให้ให้ให้รอบเดียวไปเลยเด้อเบอร์โทรอะ
ตั้งแต่
จดทันกับทันเด้อ
ตั้งแต่มาถ่ายแม่น้ำนี้มานี่ บ่
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เบอร์โทร
เพิ่นมาให้เบอร์โทรจัก
แมน
เพิ่นเพิ่นย้านรับบ่ไหว
เทื่อ
แมน
เออย่านรับ
เป็นล้มก็เจ้าพ่อใหญ่
ย่านรับ
มันก็สิบ่มีอันนี้เนาะเบอร์โทรเฟซ
เอียงกว่า
เอฟ ซี ก็สิ
ให้เฟซแม่น้ำนี้น่ะนะเฟซแม่น้ำ
โทรมา
ในกลุ่มในกลุ่มไลน์เด้ซั่นน่ะ
นี้น่ะ กลุ่มไลน์แม่น้ำนี้ก็สิปล่อยอีกกลุ่มใหม่อีกเพราะว่ากลุ่มนั้นมันเต็มแล้วกลุ่มหนึงอ่ะ แม่นที่สิเฮ็ดกลุ่มมืออื่นนี่แม่นสิมีที่อันปล่อยกลุ่ม
โอ้ แม่น้ำนี้บี สอง มันจะได้เป็นแม่น้ำนี้ บี สาม มันติ
อันนั้นมันเฟซกลุ่มกลุ่มเฮ็ดได้หลายกลุ่มอยู่
บ่
เอาถ้าถ้าผู้ใด
หลายกลุ่ม
อ่าเล่นเฟซเป็นเนาะ
ใช่
ก็ให้เขาไป ค้นหาแม่น้ำนีเฟซเอาเอาซื้อเฟซ
แม่น้ำนี้บีสอง
แม่น้ำนีบีสองแค่นั้น
บอี บี สองงสอง
เป็นภาษาไทยหมดเลย
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยหมดเลย
บอยไม่สระอี
แม่น้ำนีบีสอง
แม่น้ำนี้ บี สองพิมพ์ไปหาเฟซแม่น้ำนี้เลยค่ะเด้อแม่น้ำนี้สิลงเฟซเลขตัวใดตัวใดเน้นตัวใดตัวใดแม่น้ำนี้สิลงเฟซตลอดเลย
อืมอ่ะผู้ใดอยาก
เลขทูปเลขหยังก็ลงเฟซเบิด
ผู้ใดอยากติดต่อแม่น้ำนี้ก็ไปค้นหาเฟซนี่แล้วก็
ทักหาเนาะ
ขอเป็นเพื่อนเนาะ
ค่ะขอเป็นเพื่อน
อ่าแล้วก็ จะ
แม่นี้เราเป็นเพื่อนเบิดแล้วค่ะว่าจะมาขอ
จะติดต่อแม่น้ำนี้โดยตรงได้
ครับ
ส่วนเบอร์โทรเอา
เบอร์โทร
ขอขอจะขอจะคลิปนะบอกบอกเพิ่นก็ได้เอาบ่บ่เขียนก็ได้บอกเพิ่นเอาห้าห้าผู้เฒ่าเพิ่นเล่นเฟซบ่เป็นเนาะเพิ่นจะได้
จดเอาเด้อค่ะเด้อศูนย์หกหนึ่ง
โทรเอาเอา อืม
หกแปดศูนย์ห้าสามแปดเจ็ด
นั่นแปดเจ็ดเบอร์โทรน่ะ
เบอร์โทรของแม่นี้แปดเจ็ด
อีกจักรอบแน่ผู้เฒ่าฟังบ่ทัน
ศูนย์หกหนึ่งหกแปดศูนย์ห้าสามแปดเจ็ด
เอา
เอา
พอละ
ได้เบอร์โทรแล้วก็สิเอา
เบอร์โทรแล้ว
ก็ขออันเลขมงคลโชคลาภตัว
อ่า
งวดนี้จะให้ตัวใดไปก่อน
เลขมงคลโชคลาภงวดนี้อ่ะ
พอได้ไปนอนนอนเสียงนอนฝันเนี่ย
งวดนี้แม่นี้เสียหายไปตัวหนึ่งเลขมงคลของแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อเก้า เก้าอีกคือเก้าพี่น้องเก้าอีกคือเก้าค่ะ
เก้าคือเก้า
เก้าสิมาติดต่อกันสามรอบสี่รอบค่อยเก้าทีนี้
อืม
เก้าเก้า
ตัวใดก่อน
มีเก้า
เก้า
มีเก้าอีกคือเก้า ถ้าบ่มีเก้า
เขียนบ่นอนี่เนาะ
มีเก้าอีกคือเก้า
บ่เขียนก็ได้หรอวะตัวเดียวคันบ่ทันได้ให้จับคู่อ่ะ
ปล่อยไปตัวเดียวก่อน เก้า
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เอา
วางห่างกับเก้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้
ใช่เก้าล้านเปอร์เซ็นต์กว่านี้ก็เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เอาเก้าเป็นหลักไว้ก่อนติ
เอาเก้าเป็นหลัก
เอาพี่น้อง
อีกแค่ อีกแค่สองสามมื้อ
อีกสองสามมือค่อยปล่อยคู่หนึงงวดนี้บ่ปล่อยเลขหลายเด้อค่ะเด้อปล่อยตามที่
อืม
บ่อยากได้ก็สิใจขาดซะแล้วก็ได้
ปู่บอกเท่านั้น ปู่บอกว่าให้ปล่อยตามที่เลข
อืม
บ่ได้สิปล่อยสิปล่อยแล้วมัน
ปู่บอกกับเลขธูปเท่านั้นค่ะ
อ่ะใจ
กับเลขธูปที่จุดเท่านั้น
ใจเย็นๆก่อนพี่น้อง
เลขฝันกับเลขธูปที่สิตรงกันปู่บอกงวดก่อนเลขฝันกับเลขธูปก็ตรงกัน
มื้อนี้มื้อนี้อากาศมันร้อนน้ำเนี่ย
แม่น
เพิ่นเพิ่นกำลังมาแต่ตลาดว่าหั่นไปซื้อไปซื้ออิหยังก็
ปฏิเหตุของ ซื้อของหลังคามาเฮ็ดให้ปู่
โอ้ซื้อหลังคามามุง
ใจมุงหลายปู่
ไปซื้อของ
ซื้อของมาตกแต่งมุงหลังคาให้ปู่ยันปู่ถือฝนถือแดด
เพิ่นเพิ่น หัวแต่มาฮอดฮ้อนๆ
เฮ็ดหลังคาให้เพิ่น
อืมนี่นี่กำลังกำลังเฮ็ดหลังคา
กำลังกำลังเฮ็ดกำลังลือลงตัวนี่
จ้ะ
กำลังลือกำลังซื้อ
กำลังรื้อเฮ็ดหลังคาให้ปู่ค่ะ
ซื้อเสา เฮ็ดหลังคามุงให้ปู่ให้ย่า
งวดนี้ เอฟ ซี ก็ต้องถือนำกันสุผู้ทุกคนนั่นล่ะ คนใดที่บ่ทันเห็นก็งวดนี้ก็ให้เห็นซะเด้อเห็นแม่น้ำนี้น่ะ
อ่ะ
อืม
อืม
ก็ให้โชคให้ปังไปนำกัน
โชค
ผู้ใดบ่เห็นคลิปงวดก่อนน่ะงวดนี้ให้เห็น
วันนี้มาเห็นเด้อค่ะเด้อ
ให้เห็นทุกคนเนาะ
เห็นทุกคน
เออ
โอ้หมอลำตัวน่ะ
อ้าวหมอลำมาจากไหนล่ะ
บ่แม่น บ่ได้เฮา
บ่แม่น
วันที่ยี่สิบหกมันเป็นวันพระใหญ่เด้แม่นี่สิจุดธูปเด้วันที่ยี่สิบหกอะ
อ๋อ
ยี่สิบหกอีกเท่านึงเตะ
จ้ะแม่นี่จุดธูป
ยี่สิบหก ยี่สิบหกที่ไอ้
ปล่อยได้บ่ปล่อยชุดใหญ่ชุดเด็ดได้บ่
ใช่ปล่อยชุดใหญ่ปล่อยชุดใหญ่
ยี่ยี่สิบหกสิเฮ็ดหยังก็บวงสรวง
อืม
เออ
แบบใดอีกคือเก่าบ่
เออปล่อยชุดใหญ่ชุดเดียว
ปล่อยชุดใหญ่ชุดเด็ด ยี่สิบหกเนาะ
ใช่
ยี่สิบหกเป็นวันพระใหญ่เนาะ
ยี่สิบหกเป็นวันพระใหญ่แม่นไม่สิจุดธูป
อืม
อ๋อ
แม่นี่จุดธูปวันพระใหญ่
ครับ
แต่ว่า
มื้อนี้
ตัวเลขในความฝันน่ะได้มาแล้วแมันบ่
ได้แล้วค่ะ
ก็อีกแค่สองสามมื้อ
ในความฝันปูเอามาพอหลังจากออกศูนย์เก่าแล้วปูกับมาเข้าฝันยามคืนเลย
อืม
ปูบอกว่าเอาเลขมาจากกองสลากพร้อมเลยเลขมันสิออกนะ
โอ้ได้
มือเลขออกค่อยปูสิไปอีก
ได้มาแล้ว
งวดที่ งวดที่ออกศูนย์เก่าปูก็ไปยืนเฝ้าอยู่กองสลากเลย
อืมงวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ
ปูเออ งวดนี้ได้มาแล้วปูเอามาพร้อม
แต่ว่าแม่น้ำนี้ให้เก้าไว้ก่อนตัวเดียว
จ้ะแล้วปูบอกว่ามือกองมือเลขออกปูก็จะไปกองสลากอีก
อืมอ่ะ
พอไปยืนคุ้มอีกเพิ่นใช้เลขเพิ่นเพิ่นว่าให้หงายงวดนี้ให้เม็ดเดียวเลย
ครับ เหลือเวลาอีกหลายมื้ออยู่
แล้วเลขธูปจุดออกมากับสิโตนี่อีกเพิ่นบอกไว้แล้ว
เอาเดี๋ยวมารอเบิ่ง
เพิ่นสิบ่ให้ลูกเต้าไหลโต
เลขธูปกับเลขความฝัน
สิตรงกันเลย
ที่ออกมาตรงกันบ่
สิตรงกันเลย
อืม
ครับ
ปูบอก
แต่สำหรับ
ปูว่าอย่างเดียวคือมีเก้า
อืมสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาเก้าไปก่อนเก้าบนเก้าล่าง
วันนี้
เก้าเก้าให้ตัวเดียวก่อนเด้อเก้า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 ให้เก้าก่อนค่ะ
บนหรือล่างเพิ่นสิว่าอีกเด้อเพิ่นสิถาม
เก้าเก้าเก้า ไม่ให้เก้าเม็ดเดียวจักสิบนทีล่าง
เออ เออ
อ๋อเอา
ปล่อยแค่เก้าเม็ดเดียว
ครับ
บ่ทันได้บอกเนาะ
แล้วท่านได้บอกค่ะ
อ่ะอ่ะ
บอก
โอเค
บอกแล้วนี่ก็สิจริง
เก้าบนหรือเก้าล่าง
ครับ
เดี๋ยวรอ
ลุ้นกัน
ลุ้นกัน
รออีก
แต่รู้ว่าอย่างเดียวคือปู่บอกแล้วว่ามีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
สองสามมื้อ อืม
วันนี้มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าบ่มีเก้ามาหอมแก้มอีกคือเก้าท่าเลยอะสิท่าเลยนี่สิท่า
อ่า
วันนี้เป็นตาท่าอยู่เพราะว่าเก่ามาหลายเที่ยแล้วนะ
ตลอดเลย
เนาะ
อืม
อืมเนาะพี่น้อง
เก้ามาท่าคือเก่า
พี่น้องเป็นตาท่าอยู่เพราะว่าเก่ามาหลายรอบแล้วงวดนี้
เสียปูเสียปูเสียปู
เก้ามาค่ะ คือเก้า
อืมเก่ามาค่ะ
เสียปู
อืม
เสียปูปูว่าตัวใดมิดก็คือมีตัวนั้นล่ะ
ครับผมงวดนี้ให้เก้า คลิปนี้ให้เก้าตัวเดียวก่อนนะพี่น้องเด้อ
ให้เก้าตัวเดียวค่ะ
คลิปนี้ให้เก้าตัวเดียวก่อน
ถ้าเก้าบ่มีเหมารถมาหอมแก้มแม่น้ำนี้โลด
โอเค พี่น้องจำไว้นะพี่น้องเด้อ
เออ
เออเอาจำไว้จำช่วยกันนี่แหละ
เออจำซ้อยกัน
ถ้า
โอเค
ถ้าบ่มีค่ารถแม่น้ำณีสิเหมาให้
ใช่อืมแม่นี้จ้ะ
อืม
<laughs>
หัว
<laughs>
เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้งวดก่อน
ตาอย่างเดียวหัวว่าอย่างเดียวมีเก่าคือเก่า
เออคลิปสุดท้ายที่เอามาถ่ายเพิ่นบอกว่าถ้าบ่มีเงินเหมารถมานี่สิออกค่าน้ำมันให้พุ่นเพิ่นว่า <laughs> เหมารถให้มา
ใช่ แมน แมน ออกค่าน้ำมันให้เลย เพราะว่ามั่นใจว่าเก่าเป็นคนที่เชื่อมั่น
บ่ได้หอม
มั่นความฝันของปู่บอก เป็นคนที่มั่นใจความฝันปู่บอกเท่านั้น
บ่ได้หอมจักเที่ย สองงวดแล้วถ้าบ่ได้หอมจักเที่ย
จ้ะ <laughs> วันนี้คือกัน วันนี้ก็ติเข่าอยู่คือเก่า มีเก่าคือเก่า
ครับผม
เอาโอเคครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ก็ขอบคุณ
เก้าเก้าเก้า
ขอบคุณแม่น้ำณีครับ
เก้า
เก้าก่อนเก้าก่อนเก้าก่อน
เก้าก่อน
ก็ก่อนหมูไปเนาะ
เก้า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 
เก้าอะไรใครมีตัวดี
เอาตัวไหน
เก้าอะไร เว้นมา
ลองไปจับเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาตามไหมอีกแค่มือสองมือเนาะแม่น้ำณีเนาะ
จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
โอเคค่ะ
ลำลาเอฟ ซี ไปนะครับก็ไว้พบกันไหมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น